Audio Jungle. Audio Jungle.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวคราวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับตามเวลาประเทศไทยตีห้าครึ่งนะครับพบกับผมแอดมินเม้งผู้ดำเนินรายการ วันนี้ประเด็นข่าวลิเวอร์พูลนะครับมีให้ได้ติดตามกันเยอะเลยทีเดียวนะครับมีแต่ประเด็นที่น่าสนใจน่าสนใจนะครับอย่างเช่นฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันหนักแน่นนะครับว่าไบเยิร์นมิวนิกประกาศกร้าวตัดสินใจแล้วว่าจะต้องคว้าชาบี้อลอนโซมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาให้ได้ในฤดูกาลหน้า ทีมลิเวอร์พูลของเราปวดหัวกันเลยทีเดียว ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับแกรี่เนวิลอยากเห็นอาร์เซนอลแมนซิตี้หรือทีมไหนก็ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์อังกฤษแต่ต้องไม่ใช่ลิเวอร์พูลของเรานะครับ จะเป็นเจ้าสร้างคักสร้างแน่ส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะครับล่าสุดเลยนะฮะจากสื่อของโปรตุเกสรายงานมาว่าลิเวอร์พูลลุ้นคว้ามรดกชิ้นสุดท้ายของเจอร์เก้นคล็อปก่อนทิ้งทวนอำลาลิเวอร์พูลนะครับและประเด็นต่างๆอย่างเช่นต่อสัญญาฉบับใหม่ของเทนนะครับหรือตำนานแนะว่าเอาคนนี้มาเป็นกุนซือลิเวอร์พูลนะครับติดตามได้อยู่ในคลิปคลิปนี้คลิปเดียวนะฮะเราเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกกันเลยนะฮะฟาบริซิโอ โรมาโน่ยืนยันหนักแน่นว่าไบเยิร์นมิวนิกนะครับตัดสินใจแล้วว่าจะต้องคว้าตัวชาบี้อลอนโซมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาให้ได้ในฤดูกาลหน้า ฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับสายข่าวทางด้านการเอทีมชื่อดังก็ได้ออกมาอัปเดตข่าวใหญ่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาซึ่งถือว่าเป็นข่าวที่อาจจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลหัวจะปวดกันอีกครั้งนะครับหลังจากที่ณตอนนี้ตัวของเขานั้นได้ยืนยันว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นอยากจะได้ตัวชาบี้อลอนโซมาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของพวกเขาในฤดูกาลหน้าโดยได้กลายเป็นเรื่องจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากที่ตัวของเขานั้นก็ได้ออกมาบอกว่าข่าวดังกล่าวนี้คือแนวทางเบื้องต้นของไบเยิร์นมิวนิกไปมันมาดเมื่อวานนี้แต่สำหรับณตอนนี้มันได้กลายเป็นเรื่องจริงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยนักข่าวชาวอิตาลีรายนี้ได้รายงานยืนยันว่าไบเยิร์นมิวนิกนั้นรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่ทางด้านของโทมัสทูเคิลนั้นพาไบเยิร์นมิวนิกบุกไปพ่ายแพ้ต่อไบเออร์เลเวอร์คูเซนแบบน่าอนาถสามประตูต่อศูนย์ในเกมบุนเดสลีกาเยอรมันในนัดล่าสุดเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งนั่นเองนะครับทำให้สถานการณ์การคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันของไบเยิร์นมิวนิกนั้นเข้าขั้นสาหัสในทันทีเพราะถูกทีมของชาบี้อลอนโซทำคะแนนทิ้งห่างไปห้าคะแนนเลยทีเดียวและณตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซนยังคงมีสถิติไม่แพ้ใครในฤดูกาลนี้และมีโอกาสที่พวกเขาจะไม่แพ้ใครเป็นจนจบฤดูกาลนี้เลยก็เป็นไปได้ และถ้าหากเป็นแบบนั้นนะครับทางไบเยิร์นมิวนิกก็จะไม่มีทางไล่ตามไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นได้ทันและจะพลาดการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาไปในที่สุดนะครับใช่มีการเปิดเผยข้อมูลที่สาธารณะออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าบอร์ดบริหารของไบเยิร์นมิวนิกนั้นไม่พอใจกับผลงานการทำทีมของโทมัสทูเคิลเท่าไหร่นักและต้องการให้ทีมมีการปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลงกับตำแหน่งผู้จัดการทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ผมยืนยันว่าข่าวดังกล่าวนี้ไม่ใช่ข่าวลืออีกต่อไปแล้วว่าไบเยิร์นมิวนิกไม่มีความสุขกับโทมัสทูเคิลและพวกเขานั้นต้องการที่จะให้ชาบี้อลอนโซเข้ามารับงานเป็นผู้จัดการทีมไบเยิร์นมิวนิกคนใหม่ในฤดูกาลหน้าแน่นอนว่าโทมัสทูเคิลนั้นน่าจะถูกประเมินให้ต้องออกจากทีมไปเมื่อจบฤดูกาลนี้ความตั้งใจของไบเยิร์นมิวนิกในเวลานี้มันชัดเจนมากๆว่าจะปลดโทมัสทูเคิลออกจากตำแหน่งผู้จัดการทีมหลังจบฤดูกาลนี้และแต่งตั้งให้ชาบี้อลอนโซเข้ามาเป็นกุนซือคนใหม่ในทันทีและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือชาบี้อลอนโซนั้นเป็นศิษย์เก่าของไบเยิร์นมิวนิกดังนั้นทีมของพวกเขานั้นก็มีความมั่นใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียวที่จะคว้าตัวผู้จัดการทีมฟอร์มแรงรายนี้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่และปาดหน้าลิเวอร์พูลแต่สำหรับในตอนนี้ผมมองว่าลิเวอร์พูลยังคงเป็นทีมเต็งหนึ่งที่มีโอกาสได้ตัวผู้จัดการทีมในวัย สี่สิบสอง ปีรายนี้ไปร่วมทีมมากที่สุดเหตุผลก็เพราะว่าพวกเขาลิเวอร์พูลวางแผนในเรื่องนี้มาเป็นแบบเป็นขั้นเป็นตอนและเป็นระยะเวลานานแล้วได้มีการติดต่อพูดคุยกับชาบี้อลอนโซอยู่เป็นระยะระยะแต่ความต้องการเร่งด่วนของลิเวอร์พูลในเวลานี้ก็คือการแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลให้เสร็จสิ้นให้ได้เร็วที่สุดนะครับเพราะถ้าหากยังไม่สามารถหาใครมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ได้การคว้าตัวชาบี้อลอนโซเข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นก็จะเกิดขึ้นไม่ได้ดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องแต่งตั้งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ให้เสร็จสิ้นเสียก่อน ขั้นตอนต่อไปก็คือการคว้าตัวชาบี้อลอนโซเข้าสู่ทีมหรือกระบวนการการแต่งตั้งชาบี้อลอนโซให้เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่นั้นจะถึงสามารถเริ่มต้นขึ้นได้นะฮะ ก็แน่นอนนะครับฟาบริซิโอ โรมาโนก็ยังยืนยันว่าลิเวอร์พูลของพวกเราเป็นทีมเต็งหนึ่งนะครับยังไงก็แล้วแต่นะครับมันอยู่ที่ตัวของชาบี้อลอนโซแหละนะครับแต่แน่นอนนะฮะผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่รอดเสร็จลิเวอร์พูลของเรานะครับเตรียมเฮกันได้เลย เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะล่าสุดแกรี่ เนวิลอยากเห็นอาร์เซนอลแมนซิตี้หรือใครก็ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษแต่ต้องไม่ใช่ลิเวอร์พูลของเรานะฮะ แกรี่ เนวิลนะครับอดีตกองหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ออกมาแสดงความเห็นของตัวเองแบบสุดโต่งนะครับที่ดูเหมือนว่าตอนนี้ตัวของนั้นกำลังมีความหวาดกลัวเป็นอย่างมากว่าลิเวอร์พูลอาจจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้หลังจากที่ตัวของเขานั้นก็ออกมาแสดงความชัดเจนว่าอยากที่จะเห็นไอ้เพื่อนยาอาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์หรือจะเป็นทีมไหนก็ได้นะครับช่วยกันปาดหน้าลิเวอร์พูลและคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษไปครอบครองให้ได้ในฤดูกาลนี้ ซึ่งนั่นก็จะทำให้ตัวของเขานั้นมีความสุขเป็นอย่างมากกับพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับโดยอดีตยอดกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้พูดเรื่องนี้ในรายการ Gary Neville Podcast หลังจากที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกไปเอาชนะแอสตันวิลล่าได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดเกมหนึ่งในฤดูกาลนี้ของแมนยูโดย Gary Neville กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้งนับตั้งแต่เข้าสู่ปี สองพันยี่สิบสี่ แต่พวกเขาก็เรียกฟอร์มเก่งกลับมาได้ช้าจนเกินไปและไม่มีโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ซึ่งแน่นอนว่าความคิดของผมนั้นอยากเห็นอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มากกว่าลิเวอร์พูลอาร์เซนอลทำผลงานได้ดีเป็นฤดูกาลที่สองติดต่อกันพวกเขาเป็นหนึ่งในทีมเต็งที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้และผมก็อยากเห็นอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษให้ได้เป็นผลสำเร็จในช่วงบั้นปลายของฤดูกาลนี้และต่อให้อาร์เซนอลพลาดแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ผมก็ยังมีความเชื่อมั่นว่าแมนเชสเตอร์นั้นดูดีกว่าลิเวอร์พูลเป็นอย่างมากและจะสามารถปาดหน้าลิเวอร์พูลเพื่อคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อย่างแน่นอนและสิ่งที่ผมพูดมาทั้งหมดนั้นมันก็ชัดเจนแล้วว่าผมอยากเห็นอาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มากกว่าลิเวอร์พูล ผมต้องขอแสดงความรู้สึกเสียใจเอาไว้ล่วงหน้ากับสิ่งที่ลิเวอร์พูลตั้งใจที่จะทำเอาไว้ในฤดูกาลนี้มันจะต้องพบกับความล้มเหลวทุกคนอยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้และสร้างเทพนิยายสุดยิ่งใหญ่ให้กับเจอร์เก้นคล็อปก่อนที่จะอำลาทีมไปใช่เรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่มีความหมายกับลิเวอร์พูลแต่สำหรับความคิดของผมนั้นมันอาจจะมีความคิดที่สกปรกเล็กน้อยว่าผมไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลประสบความสำเร็จและเจอร์เก้นคล็อปอาจจะไม่ได้ฉลองแชมป์อะไรเลยในฤดูกาลนี้เขาอาจจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลด้วยการเป็นแชมป์ในถ้วยใบเล็กๆแต่จะไม่ใช่แชมป์พรีเมียร์ลีกอย่างแน่นอนผมเชื่อว่าทั้งอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์นั้นต่างก็อยากสร้างเทพนิยายของตัวเองด้วยเช่นเดียวกันอาร์เซนอลและมิเกลอาร์เตต้าต้องการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกให้กับตัวเองในขณะที่แมนเชสเตอร์นั้นก็ต้องการสร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ด้วยการเป็นทีมแรกในพรีเมียร์ลีกอังกฤษที่คว้าแชมป์ลีกได้สี่ฤดูกาลติดต่อกันซึ่งแน่นอนว่าทั้งสองทีมนี้มีความมุ่งมั่นที่จะเขียนประวัติศาสตร์ของตัวเองและความตั้งใจของพวกเขานั้นสูงกว่าลิเวอร์พูลยังไงก็ตามผมเชื่อว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้จะตกเป็นของไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลหรือไม่ก็แมนเชสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอนผมไม่อยากเห็นลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะครับสื่อของโปรตุเกสตีข่าวนะฮะว่าลิเวอร์พูลกำหนดเป้าหมายการเสริมทัพไปที่เปโดเนโตและการย้ายทีมจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ สโมสรลิเวอร์พูลนะครับยังคงตกเป็นข่าวเชื่อมโยงอยู่เป็นระยะระยะกับการพยายามเสริมทัพผู้เล่นในตำแหน่งตัวรุกเข้าสู่ทีมเพิ่มเติม อย่างน้อยหนึ่งคนนะครับหลังจากที่ณตอนนี้มีความเป็นไปได้ที่โมฮาเหม็ดซาลาห์สตาร์กองหน้าอันดับที่หนึ่งของลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีข่าวว่ากำลังถูกทีมในลีกซาอุดิอาระเบียรุกอย่างหนักต่อเนื่องและกำลังจะมีการยื่นข้อเสนอระดับที่เป็นสถิติโลกให้กับลิเวอร์พูลพิจารณาในช่วงซัมเมอร์เพื่อคว้าตัวโมซาลาห์ไปร่วมทีมให้ได้และด้วยเหตุผลนี้เองนะฮะก็ทำให้ณตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นไม่มั่นใจกับอนาคตของโมฮาเหม็ดซาลาห์อีกต่อไปแล้วว่าในฤดูกาลหน้าศูนย์หน้าชาวอียิปต์รายนี้จะยังคงอยู่ค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไปหรือไม่ โดยล่าสุดนะครับได้มีรายงานจากทางด้านของเอโบลาสื่อชื่อดังในประเทศโปรตุเกสก็ได้ออกมาตีข่าวใหญ่เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาว่าในตอนนี้ทางสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังมีการติดต่ออย่างลับๆกับทางด้านของสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันเพื่อมองหาโอกาสในการคว้าตัวเปโดเนโตดาวเตะชาวโปรตุเกสเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้และทางลิเวอร์พูลนั้นก็ได้สอบถามข้อมูลนักเตะรายนี้กับทางด้านของสโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกด้วยฉะนั้นก็ทำให้เชื่อได้ว่าเปโดเนโตนั้นอาจจะเป็นเป้าหมายการเสริมทัพที่สำคัญของลิเวอร์พูลในช่วงตลาดหลังจบฤดูกาลนี้ โดยฤดูกาลนี้ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมของเปโดเนโตหลังจากที่กองกลางตัวรุกรายนี้หายจากอาการบาดเจ็บและกลับมาฟิตสมบูรณ์อีกครั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วโดยฤดูกาลนี้เปโดเนโตยิงไปแล้วสามลูกนะครับบวกกับอีกเก้าแอสซิสต์จากการลงสนามสิบแปดเกมให้กับวูล์ฟแฮมป์ตันในฤดูกาลนี้ซึ่งถือได้ว่านักเตะรายนี้กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มร้อนแรงเป็นอย่างมากเพราะเพิ่งจะลงสนามไปเพียงแค่สิบแปดเกมแต่สามารถทำได้ถึงเก้าแอสซิสต์ไปแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเป็นอย่างมากนะครับดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลยนะครับที่ในตอนนี้เปโดเนโตกลายเป็นนักเตะที่อยู่ในความสนใจของเหล่าบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยสื่อของโปรตุเกสรายนี้ยังยืนยันต่อไปนะครับว่าลิเวอร์พูลกำลังแสดงความสนใจที่จริงจังเป็นอย่างมากที่จะคว้าตัวเปโดเนโตเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์เพราะเขาคือนักเตะตัวเลือกที่ถูกมองว่ามีความเหมาะสมอย่างมากที่จะมาที่ของโมซาลาห์ในระยะยาวแต่ถึงนั้นก็เชื่อได้ว่าตัวของเปโดเนโตอาจจะมีค่าตัวสูงถึงหกสิบล้านปอนด์กันเลยทีเดียวหากจะมีการย้ายทีมเกิดขึ้นในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้และนอกจากลิเวอร์พูลนะครับที่กำลังเป็นทีมที่แสดงความสนใจในตัวของเปโดเนโตแบบสุดๆแล้วนั้นก็ยังมีสโมสรเอเปนยาอาร์เซนอลอีกหนึ่งทีมที่แสดงความสนใจในตัวของเปโดเนโตเป็นอย่างมากและอยากจะได้ตัวเข้าสู่ทีมเหมือนกับลิเวอร์พูลเช่นเดียวกันนะครับซึ่งนั่นก็ทำให้เชื่อได้ว่าหลังจบฤดูกาลนี้นะฮะเปโดเนโตน่าจะย้ายออกจากวูล์ฟแฮมป์ตันค่อนข้างแน่นอนและนี่ก็น่าจะเป็นอีกดีลนะฮะที่จะทำให้สโมสรวูล์ฟแฮมป์ตันนั้นได้ทำกำไรอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนจากการขายผู้เล่นตัวหลักออกจากทีมไปนะครับแต่ก็ต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวเปโดเนโตเข้าสู่ทีมตามที่ได้ตั้งใจเอาไว้หรือไม่นะฮะ ข่าวต่อไปนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมมอบสัญญาสุดหรูให้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับเตรียมมอบสัญญาเพื่อกันท่าสโมสรเรอัลมาดริดที่มีข่าวเชื่อมโยงว่าจะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนหลังจบฤดูกาลนี้ โดยลิเวอร์พูลนะครับเตรียมมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษและก็มั่นใจด้วยนะครับว่าจะบรรลุตกลงเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลสำเร็จนะครับรายงานจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะฮะรายงานมาว่าลิเวอร์พูลต้องการเห็นอเล็กซานเดอร์โนฝากอนาคตอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์ ต่อไปแบบระยะยาวนะครับจึงเตรียมมอบข้อเสนอสุดหรูเย้ายวนใจให้กับแบ็คขวาทีมชาติอังกฤษทั้งเรื่องระยะเวลาของสัญญาและค่าเหนื่อยค่าจ้างปัจจุบันนี้นะครับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนมีสัญญาผูกมัดกับลิเวอร์พูลถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันห้า เท่านั้นแม้ไม่เคยปรากฏข่าวการย้ายทีมและแบ็คขวาในวัย ยี่สิบห้า ปีก็มีความคิดที่จะอำลาสโมสรลิเวอร์พูลหลังจากเขาอยู่มาตั้งแต่อายุ หก ขวบแต่หงส์แดงเองก็ต้องจัดการเรื่องการตัดสินใจใหม่ให้โดยเร็วที่สุดเพื่อความอุ่นใจของทุกฝ่ายและการท่าสโมสรจากลีกสเปน นอกจากเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแล้วนะครับลิเวอร์พูลก็หวังว่าจะต่อสัญญาใหม่ให้กับโมฮาเหม็ดซาลาห์เวอร์กิล ฟานไดค์สองตัวเก่าของทีมและมั่นใจด้วยนะครับว่าจะบรรลุข้อตกลงกันได้ในไม่ช้านี้ ฟุตบอลอินเตอร์ยังอ้างข้อมูลจากแหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือด้วยนะครับระบุว่าลิเวอร์พูลจะมอบสัญญาที่ดีที่สุดให้กับเทนต์อเล็กซานเดอร์โนเหลือกว่าโมฮาเหม็ดซาลาห์กับเวอร์กิล ฟานไดค์ในเรื่องของระยะเวลาที่ยาวนานมากกว่าและค่าจ้างที่เพิ่มสูงขึ้นจากปัจจุบันที่ได้รับ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับโอ้โหก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าจะได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ อ่ากันกี่ปีนะครับที่แน่ๆนะฮะโอ้โหสามคนนี้ต้องต่อเลยนะฮะเทนต์ซาร่ากับฟันไดนะครับเป็นตัวสำคัญของลิเวอร์พูลเลยทีเดียว เราไปต่อกันที่ข่าวต่อไปกันเลยนะฮะด่วนแกงกว่าปีก่อนเป๊ปกัวร์ดิโอลาโวลั่นนะฮะแมนซิตี้ชิวพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกปีในฤดูกาลนี้ ประกาศกร้าวเป๊ปกัวร์ดิโอลานะครับผู้จัดการทีมแมนซิตี้ประกาศกร้าวมั่นอกมั่นใจว่าเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ของเขาจะป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษและพรีเมียร์ลีกอังกฤษในซีซั่นนี้ได้อย่างแน่นอนเนื่องจากสโมสรมีศักยภาพที่แข็งแกร่งมากกว่าปีก่อนซะเองและล่าสุดนะครับทีมเรือใบสีฟ้าของเป๊ปกัวร์ดิโอลานั้นไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับเพราะไม่ได้ใช้งานทุกตำแหน่ง เป๊ปกัวร์ดิโอลาสร้างชื่อกับแมนซิตี้เมื่อซีซั่นที่ผ่านมาอย่างยิ่งใหญ่นะครับโดยเขาพาทีมมหาเศรษฐีคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของสโมสรซึ่งส่งผลให้เรือใบสีฟ้าเหมาชิลทริปเปิลแชมป์ได้สำเร็จในซีซั่นที่แล้วนะครับ ต่อกรณีดังกล่าวนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะครับยอดกุนซือสัญชาติกระทิงดุสเปนซึ่งได้ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกับบาร์เซโลนามาก่อนแล้วสองครั้งแสดงความเชื่อมั่นว่าเขามีโอกาสประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้อีกครั้งโดยจะได้ชูถ้วยเป็นสี่ครั้งในซีซั่นนี้รวมถึงการป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษด้วยนะฮะ โดยบทสัมภาษณ์ของเป๊ปกัวร์ดิโอลามีดังนี้ เราท้าทายตัวเองและคู่แข่งก็ต้องการเอาชนะเราเรารู้สึกมากกว่าปีก่อนทั้งในพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกว่าเราต้องการทำให้ได้อีกครั้งเป๊ปกัวเดล่าซึ่งเคยเป็นโค้ชทีมไบเยิร์นมิวนิกเช่นกันเอ่ยเรามี character ที่ดีซึ่งทำให้เราพร้อมตอบสนองสถานการณ์ที่เลวร้ายตอนนี้ผมมาที่นี่เมื่อแปดปีก่อนผมรู้สึกว่าบางทีถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอาจจะหนักหนาเกินไปสำหรับเราแต่ความพ่ายแพ้และสถานการณ์ที่เลวร้ายช่วยให้เราเติบโตขึ้น และอยู่ในจุดที่เราเป็นในตอนนี้ซึ่งสามปีหลังเราได้เข้าชิงชนะเลิศถึงสองครั้งและเข้ารอบตัดเชือกอีกครั้ง ก่อนหน้านี้ผมถามตัวเองว่านายแน่ใจหรือเป๊ปว่านายพร้อมแล้ว ตอนนี้ทั้งทีมเชื่อว่าเราจะทำได้แมนซิตี้พร้อมต่อสู้มันเป็นเรื่องที่ดี โดยสำหรับซีซั่นนี้ครับเรือใบสีฟ้าก็ยังคงมีลุ้นทริปเป็นแชมป์อีกปีเนื่องจากพวกเขารอเตะถ้วย เอฟ เอ คัพรอบห้ากับลูตันทาวน์ในวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์ที่สนามเคนนิเวิร์สโรดซึ่งมีคิวบูกับโคเปนเฮเกนในถ้วยใบใหญ่สุดยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบสิบหกทีมสุดท้ายในวันที่สิบสามกุมภาพันธ์โดยจะออกไปเยือนและวันที่หกมีนาคมจะลงเล่นในบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดย แมนซิตี้ตามหลังจากฝูงลิเวอร์พูลของเราสองแต้มแต่ลงเล่นน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับ ก็ตอนนี้แมนซิตี้นักเตะขุมกำลังของพวกเขานั้นโอ้โห เต็มทีมเลยฮะนักเตะหายจากอาการบาดเจ็บ มี อ่าให้ได้เลือกใช้งานอาวุธหลักอาวุธพร้อมเลยนะฮะในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเราปิดท้ายกันข่าวนี้นะครับจะทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องยิ้มแก้มปริแน่นอน ล่าสุดเจมส์เพียร์สนะครับยืนยันว่าลิเวอร์พูลอยู่ในใจของจาบี้อลอนโซเสมอมาณปัจจุบันณตอนนี้จาบี้อลอนโซนะครับผู้จัดการทีมสโมสรเบอร์เลเวอร์คูเซ่นกำลังได้รับความสนใจจากทีมชั้นนำในยุโรปมากมายนะครับและคาดกันว่าเขาจะได้รับข้อเสนออย่างมากมายจากสโมสรเหล่านั้นที่สนใจในตัวเขาซึ่งแน่นอนลิเวอร์พูลคือหนึ่งในสโมสรที่สนใจในตัวของจาบี้อลอนโซเป็นอย่างมากและตอนนี้เราเองก็รู้กันแล้วนะครับว่าจาบี้อลอนโซนั้นคือตัวเต็งคนต่อไปที่จะมารับงานคุมทีมลิเวอร์พูลต่อจากเจอร์เก้นคล็อปที่กำลังจะจากไปหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้แม้ว่าจาบี้อลอนโซจะได้รับความสนใจจากทีมยักษ์ใหญ่มากมายในเวลานี้นะครับ แต่ลิเวอร์พูลอยู่ในความคิดและในหัวใจของเขาเสมอมาและการตัดสินใจอนาคตทั้งหมดของเขาถูกคาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นหลังสิ้นสุดฤดูกาลนี้กับสโมสรไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเท่านั้นนะครับ ก็ เป็นตัวเต็งยาวๆนะครับเจมส์เพียร์สก็ออกมายืนยันฟาบริซิโอก็ออกมายืนยันนะครับทุกสื่อออกมายืนยันว่าเต็งคุมทีมลิเวอร์พูลและลิเวอร์พูลกำลังพยายามอยู่นะครับไม่น่าจะพลาดนะครับผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้นะครับถ้าหากจาบี้อลอนโซพาทีมไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ รับรองนะครับจะยิ่งใหญ่ไปอีกนะฮะมันถูกต้องแล้วนะครับจะต้องมาคุมทีมลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับด้วยสไตล์นะครับด้วยมาดคุณชายมาดความเป็นผู้นำนะครับลงล็อกจริงๆนะครับผมมองไม่เห็นเลยว่าจะมีใครที่จะเหมาะสมมากไปกว่าชาบี้อลอนโซแล้วล่ะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้านะฮะของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับเรามาติดตามข่าวสารลิเวอร์พูลทุกๆวันนะครับทั้งเช้าทั้งเย็นนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับสรุปข่าวลิเวอร์พูลช่วงเย็นของวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้ขอตัวไปอาบน้ำแปรงฟันก่อนสวัสดีครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ